ครึ่งตัวพอนะ
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กัน พอดีเราเดินทางกลับจากอำนาจเจริญ แล้วเราก็จะหาที่พัก
อืม
ที่ราคาไม่แพงแล้วก็ได้วิว
เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะ
ใช่
นี่นี่
ค่ากางเต็นท์เท่าที่ดูก็คือห้าสิบต่อหนึ่งหลัง แล้วก็ค่าเข้า
ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท
คนละยี่สิบ แล้วก็ค่ายานพาหนะหกสิบบาท ประมาณร้อยห้าสิบบาททั้งหมด ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยแดดจ้า อันนี้ห้าโมงเย็นยังแดดจ้าขนาดนี้เลย อันนี้เรามาอย่างไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ มีแต่เต็นท์ค่ะ แต่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
คิดปุ๊บมาปั๊บ
อันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยที่
อ่า
ไอ้นี่
แล้วก็มาถึงทางเลี้ยว
นี่ลานกลางเต็นท์นี่
ลานกลางเต็นท์ไปเอ้ยเอ้ยเบาๆ อ่ะ ก็จะเป็นทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางลูกรังเหรอ
ครับ อืม
แต่ก็วิวกับบรรยากาศก็ได้อยู่นะคะ นี่
พระอาทิตย์ก็กำลังจะตก
เป็นที่โล่งๆ ไม่มีต้นไม้ แต่เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกทีนะคะ เราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
เทื่อแรกเทื่อแรก <laughs> อุ้ย
โอ้
ต้องระมัดระวังนะในทางเดียว
ทางชันมากเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปถึงนี่เราต้องรีบกางเต็นท์แล้ว
ใช่
ห้าโมงกว่า
มันจะมืดก็คือมืดเลยแหละ เพราะว่า ไม่เราไม่ไปเราไปซ้ายเราไปเขาแผงม้านู่น
เขาโบก
อ่าที่เขาโบกเขาก็มีลานกางเต็นท์ของเขาอ่ะน่าจะเป็นของเอกชนนะคะแต่เราจะขึ้นไปของอุทยานเขาแผงม้านะคะ ถ้าเป็นของเอกชนเราก็ไม่มั่นใจว่าราคาที่เท่าไหร่
อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เลี้ยวขวาเอามึง เฮ้ย ไป โอ้ทางมันชันมากเลยอะค่ะ เอาจริง
ขึ้น
ถ้าใครขึ้นมาก็ระมัดระวังหน่อยอะค่ะ เกียร์ธรรมดายังขึ้นเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยอะ
อืมใช่
คือชันมาก อ่าเรามาเจอถนนแล้ว
อืมลาดยางแล้ว
ลาดยางแล้วค่ะคือลาดยางแล้วเราถึงเลย ลาดยางแล้วถึงเลยนะคะ อ่ะลาดยางแล้วถึงเลย
เขาจอดตรงไหนจอดตรงนี้เหรอ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
มีรถมาเปล่า
ตรงไปก่อน อ่ะรถมา อ่ะเราจะจอดยังไงหลบซ้ายหลบซ้ายอ่ะ ดูเขาจะหลบ
มีกระทิง
เออใช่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  เราเจอกระทิงด้วย
เนาะไม่น่าเชื่อว่าจะอ้วนขนาดนี้ อ้วนปัก พี่น่ะอ้วนปัก ขึ้นตัวพอนะ
เออเอาสวยสวยให้รูปนี้โอเคนะ
ใช่แล้ว แล้วก็มานั่ง นั่งหนาว <laughs> แล้วก็มานั่งหนาวด้วยกัน
ครั้งนี้เป็นการกางเต็นท์ของพวกเรา ที่ไม่มีแผนเลย มากางเต็นท์ครั้งนี้ก็มีแต่เต็นท์จริงๆ ลำบากหน่อย ผมว่ามันก็มีความสุขดีนะ ได้มาดูภูเขาดูพระอาทิตย์ตก และได้มาส่องดูกระทิง ดูธรรมชาติ ผมว่ามันก็เป็นการพักผ่อนที่ดี ให้ธรรมชาติชาร์จแบตให้เรา แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ไม่ต้องสวยหรู มีแค่คนรู้ใจก็พอ แค่นี้ก็มีแรงลุยงานต่อแล้วครับ ค่ำคืนนี้ ต้องขอตัวราตรีสวัสดิ์ครับ
มันก็เป็น feel ของมันอย่างนี้แหละ
ตื่นแล้ว <laughs>
หาที่เที่ยวต่อ
พลุงพลัง เก็บเต็นท์เสร็จแล้วไป หนาวมากเลย